สำนักประชาสัมพันธ์เขต1 KHONKAEN นะคะ ร่วมกับสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุดรธานี ร่วมมือสร้างเครือข่ายประชาสัมพันธ์ในพื้นที่ สร้างการรับรู้ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้อง แก่ประชาชนต้านข่าวปลอมค่ะ ที่โรงแรมเจริญโฮเทล อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี นายนิติพัฒน์ ลีลาเลิศแล้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานเปิดการอบรม พัฒนาเครือข่ายประชาสัมพันธ์ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี ภายใต้โครงการสร้างและพัฒนาเครือข่ายประชาสัมพันธ์ เพื่อบริการข้อมูลข่าวสารไปสู่ประชาชน ประจำปี 2565 และบรรยายพิเศษในหัวข้อ การประชาสัมพันธ์ยุค 4.0 โดยมีนางทัศนีผลชานิโก รองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ ร่วมพบปะเครือข่ายประชาสัมพันธ์ และบรรยายพิเศษในหัวข้อ บทบาทและความสำคัญของเครือข่ายประชาสัมพันธ์ ดร.พรพิทักษ์แม้นสิริ ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต1 KHONKAEN ร่วมพบปะและแนะนำคณะผู้บริหาร ในสังกัดสำนักประชาสัมพันธ์เขต1 KHONKAEN ประชาสัมพันธ์จังหวัด 11 จังหวัดพื้นที่รับผิดชอบ โดยมีข้าราชการเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานสังกัดกรมประชาสัมพันธ์ และกลุ่มเป้าหมายเครือข่ายการประชาสัมพันธ์ ของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุดรธานีจำนวน 60 คนร่วมกิจกรรมค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยผู้ดูแลหอกระจายข่าว อาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชนเมือง อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ผู้สื่อข่าว นักจัดรายการวิทยุ และเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ของหน่วยงานภาครัฐค่ะ
ขณะเดียวกันยังมีหน้าที่ในการรับฟังความคิดเห็นของประชาชน สื่อมวลชนในจังหวัด เพื่อสะท้อนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และรัฐบาลได้รับทราบนำไปสู่การแก้ไขปัญหา และพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน เป็นการลดช่องว่างระหว่างรัฐกับประชาชน อันจะส่งผลถึงการพัฒนาความเจริญมาสู่ประชาชน และประเทศชาติโดยรวม ตามวิสัยทัศน์กรมประชาสัมพันธ์ที่ว่า เป็นองค์การที่ได้รับความเชื่อถือด้านข้อมูลข่าวสาร เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน และสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศค่ะ
ค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะก็จะมีการไปครบทั้ง 11 จังหวัดในภาคอีสานตอนบนเลยค่ะน้องเมย์คะ
ค่ะ